Happy birthday
เห็นให้เห็นข้างล่างหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you.
อ้าว
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานว่าอะไรคะ
เปล่าค่ะ
ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้น
เฮ้ย
โอ้โหกลิ่นเทียนมาเยอะแยะเลย
นี่
อยากแกะ
ถ่ายรูปหน่อย
เอาถ่ายรูปหน่อย
อยากแกะอยากแกะ
เอาถ่ายรูป
แกะเลย
แกะเลยอ่ะแกะเลย
แค่แกะผักเราแกะอันนี้ต่อ
อันนั้นนะของพ่อให้นะ พ่อซื้อมาให้ อันนี้ของขวัญพ่อ แกะดู
แกะไม่ได้แกะ
แกะเองเหรอ
ไม่ใช่เราแกะนะเราจะแกะ
ให้พี่โฟกัสช่วยแกะด้วยลูก
ช่วยแกะช่วยแกะ
แกะ
อะไรอะเธอไม่รู้ กล้องมาถ่ายรูป
ที่หนูอยากได้ไงลูก
ต้องถ่ายรูปของเล่น
ของจริงถ่ายได้
ถ่ายได้เอง ถ่ายแบบเองได้ เอาเลย
โอเคในพ่อช่วยแกะ
อันนี้ไม่รู้อะไรเบา
เบาๆพี่โฟกัสให้มา เดี๋ยวนี้ดูนี้ลูกเดี๋ยวพ่อแกะให้มา
ๆแกะเลย
ที่หนูอยากได้ไง สวยไหม
สวย
มองกล้องหน่อยสวยไหม สวยค่ะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวหนูก็จะถ่ายรูปถ่ายพี่โฟกัสด้วยนะ
แต่เราจะช่วย
เอาแกะเลยก่อนสิลูกแกะเลยก่อนแล้วค่อยเล่น
ก่อน อันนี้เดี๋ยวก็ต้องทำให้นี่ก่อน
ไม่รู้ว่าผลจริง เป็น โอเคช่วยแกะ อะไร อะไรเด้อ
ไหนเนาะพี่โฟกัสซื้ออะไรให้เนาะ
ว้า นี่ไง
โอเคขอบคุณพี่โฟกัสยังลูก
เฮลิคอปเตอร์มีอันนี้สะพายด้วยมีสะพายด้วยขอบคุณ
ขอบคุณพี่โฟกัสนะคะ
มีวิลลี่สะพายด้วยนะ
โชว์ดูให้กล้องดูด้วย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
อุ้ยเป็นวิลลี่สะพายอ่ะ อันเนี้ย ขอแกะดูหน่อยนะ
แล้วก็แกะดูลูกแกะตรงของแม่ก่อนแม่
โอ้ใหญ่ ใหญ่มากเลยเสือเลย แกะเลย แกะเอาของเรามาแล้วอีกแล้ว
นี่หนู
ว้าวมันมีชั้นหนึ่ง มันมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
อะไรดูสิ
ดูดิ โอ้ใหญ่มากมันมีอีกชั้นหนึ่งโอ้โห ได้แกะเยอะมากเลยแล้วขอแกะก่อนตรงนี้ก่อนนะโอเค
ไหนไหนไหนพ่อช่วยแกะไหนขึ้นไกลมา พ่อช่วยแกะ
เธอเราเอาวิลลี่สะพายมาให้เธอ
ขอบคุณพี่โฟกัสนะ
ขอบคุณนะ
สุขสันต์วันเกิดนะน้องพาว
ขอบคุณค่ะยายน้อยเร็ว
ยายน้อยสวัสดียายน้อย
หันหน้ามามองยายน้อยก่อน
ว้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยายน้อยก่อนขอบคุณค่ะ
กระเป๋าใหม่มั้ง กระเป๋าใหม่
โอ้ ของขวัญวันเกิด แกะอย่างนี้ค่ะลูก
แล้วเราจะแกะวิลลี่สะพายให้ดู
ให้พี่โฟกัสแกะตรงนั้นให้ดูนะ
คุณต้องถาม
คุณต้องถามได้อะไรมาก
แกะวิลลี่สะพาย
กระเป๋าแล้วก็อะไร
ขอรับกล้องถ่ายรูปเลย
เอาโชว์หน่อยสิ
โชว์กล้องถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวพี่ไป
ไหนพี่โฟกัสให้อะไรเอามา
ให้วิลลี่สะพายค่ะ
วิลลี่เซอร์ไพรส์
โอ้ยมันมีสามชั้นมีสามชั้นแล้วก็
เป๋าแล้ว
มีชั้นนี้ก็มีฉันจะช่วยแก
กันรอเป็นเดือนเราไงกันรอเป็นเดือน
มีใจเหรอลูก
ก็รอเป็นเดือนแล้ว ถาม
กล่องดินสอด้วย
โอ้มีกี่ชิ้น
จะเอาไว้แขวนตรงนี้
ไม่ต้องจะแขนเหรอลูกมันแขวนได้เหรออันนี้เขาใส่ดินสอในลูก
ไม่มันเกี่ยว
อุ้ย
เหรอ
ฉันจะเอาวิลลี่สะพายออกมา แต่ดาวดูชั้นสาม
ได้อะไรอีก
นี่เหรอมันมีแค่นั้นนี่ลูก
โอ้
นี่นาดาวสุขสันต์เอาพรขอบคุณค่ะนาดาวด้วย
ค่ะ แว่นมงกุฎ
ให้พี่โฟกัสบอกว่าอะไรบ้าง
ฉันจะเอา
มันก็ขาดสิลูกต้องดึงออกให้พี่โฟกัส
ช้าช้าช้า
แกะออก
ต้อง โอ้มันจะแกะของขวัญ เออ
ดูลูฟี่
เอาหนูดึง
ค่
ค่อยดึงค่อยดึง
ว้าววิลลี่สไปอ่ะ
อยๆดึง
เจ๋ง ฉันว่าจะเอาอันนี้ออกนะ
ช้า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 
ช้าช้าช้าลูกช้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องตัด ไหนพี่ไฟตัดอันนี้ต้องตัด
นี่ไง
ถอดเสื้อออกได้ด้วยนะ
อะไรนะหน่อย
ถอดเสื้อออกได้ด้วย
อ่า
ถอดเสื้อออกได้ด้วยเธอ
ไหนโชว์หน่อยสิอะไรมั่งหนู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีแว่นด้วย
โอ้ย
มีแว่นตาด้วยเหรอ
มีแว่นมีมงกุฎมีแหวน
ไหนไหนโชว์สิของขวัญให้ตาดูหน่อยโชว์ของขวัญให้ตาดูหน่อยเร็ว กระเป๋าด้วย
ของแม่ ของแม่
เอาไหนของพ่อล่ะ
ของแม่ กล้องถ่ายรูป
เอาโชว์สิเอากล้องถ่ายรูปออกมาเออไม่โฟกัส นี่
เดี๋ยวลองให้ดู ก็เปิด
เอาแล้วถ่ายรูปนี่พี่โฟกัสสิถ่ายยังไงถ่ายได้ไหม
กดถ่ายข้างบน
กดถ่ายข้างบน
กดข้างบนนู่นอันนั้นเปิดแล้ว
กดข้างบนเปิดแล้วกดข้างบนนี่เอาถ่ายพี่โฟกัสสิ ถ่ายสิ
กดข้างบนนี่ลูกกดตรงนี้นี่
เนี่ยสีขาว นี่กดสีขาวตรงนี้
แล้วดูแม่ค่ะ
นี่ข้างบนนี่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอฉันจะกดแล้ว
กดเลย อ่า
มาถ่ายรูป ถ่ายรูปเพื่อนเขา
แม่ขอดูด้วยค่ะสิ โอ้ย
มันมืด
โอ้ต้องอันนี้ต้องกล้องใหญ่มาก
อ้าวกินเค้กกันสิ
เออ
กดค้าง
อ้าว
มาจะกดออกให้เดี๋ยวปิด
อุ้ย
อ้าวไปตัดเค้กให้เขาก่อน เอาสวัสดีค่ะบ๊ายบายกันสวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็วพาว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไว้ค่ะหนูจะจับเพื่อนเยอะ
บ๊ายบาย
แม่ แม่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  นี่เธอขี่รถตรงนี้ใช่ไหม
บ๊ายบายตาก่อนสวัสดีค่ะตาก่อน
มันนั่งไม่ได้
สวัสดีค่ะตาก่อนเร็วๆพาว สวัสดีค่ะตาก่อนสวัสดีค่ะเออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปเธอ ถ่ายรูปเธอ
เออ
อย่าพึ่ง สวยนะ ทำไมมันมืดเนี่ย
มันมืดเลยลูกเพราะว่ามันแสงมันไม่ได้กดไปเลย ข้างบนกดข้างบน ปล่อยเลย
อ้าวเขาไม่มีอันนี้มา ไม่ตัด
ไม่มีเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย
โอเคมาดู ถ่ายรูปอ่ะ จริงๆฉันกินเค้กไม่ค่อยหมดหรอก
พี่พักกินข้าวยังเหรอ
กินแล้วค่ะ
ข้าวก็กินแล้ว
อันนี้กินให้หน่อย
ไปเที่ยวบ้านพี่พาวดีกว่า
สวัสดี สวัสดีฉันชื่อจุ๊ก
อย่าพึ่ง
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
สวัสดี
สวัสดีไอ้จุ๊ก อย่าไม่ทิ้งกล้องอย่านะครับ
ฉันชื่อว่าวิลลี่
ฮะ กินหมดแน่
วันนี้ฉันชื่อว่าวิลลี่ ฉันจะอยู่กับเธอ ฉันเก็บของมาแล้ว
เหรอ
ใช่สิทำไมจะต้องหลอกเล่นกันด้วย เนี่ย กินด้วย อร่อยดีนะ ขอไปขี่รถไปเอาน้ำแป๊บนะ
โอเคแล้วเราก็ผีใช่เหรอ
วินวี
นะ
เนี่ย เธอเป็นอะไรคะเป็นเอลซ่าเธอชอบเป็นเอลซ่าตลอดเพราะเราใส่ชุดเอลซ่าอยู่เธอเป็นเอลซ่าเป็นอะไร อยากไปเล่าตลอดจากใจ ไปได้ ได้ ไปได้ ได้เราทำ อันนี้จะไม่ได้อ่ะ เอาเพลงนี้
โทรศัพท์พ่ออยู่
เพลงไหนอ่ะ แล้วทำไมไม่กลับ ภารกิจแล้วไม่ขึ้นมาหาโทรจิตคนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูลาหรือไง คง คิดถึงเขาแต่เอาเปล่า รอกินข้าวแต่6 โมงเย็นเฮียต้องขาเป็นเย็น รอเฮียตอนนี้รีบรีบมาเลย ไปนะมาจะโทรกลับมาเอาเลยว่าเป็นเสียงคนอื่นสองเอง วันนาทีดูเขา มา ขอโทษนะคะ แผลมือขอพัก พักพักพักแผลมือขอพัก พักพักพักแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย นับ นับนับนับแน่ ตับ ตับตับตับรีบมาฮะขอแล้วงอน ค่อยไปเคลียร์กันแล้วที่ทางอื่นก็ได้นะ ปีขนาดสัปดาห์ แต่เราสัปดาห์เธอจะเป็นสัปดาห์ ขอพัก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 ตาเวลาขอพัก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 
เธอจะเต็มเอากระทะ จะเต็มเลย จะเต็มเลยเธอ อะไร
แล้วทำไมไม่กลับ ถ้าปิดและไม่เห็นมาหาหนูทิ้งจนมือชา ให้น้องแค่ตาดูลาหรือไง คงคิดถึงเขาใจอาเปล่า ต่อทิ้งข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น ยังกลายเป็นผัดเย็น ดอกเขียวดอกนี้รีบรีบมาเลยไม่นานเขาโทรกลับมาเอาแล้วว่าเป็นเสียงของอื่นฉันเองแค่ล้มทั้งยืนดูว่าเขาพูดมา
ขอโทษนะคะ
แต่มือขอพับ พับพับพับแทน
เธอผู้หญิงไม่เต้น
แม่มือ นับ นับนับนับแดนแดนสักตับ ตับตับตับนี่มา ขอน้อง ให้ไปเคลียร์กัน พับ พับพับพับแผ่
เธอก็ทำเลย
พับ พับพับพับมันผู้หญิงอยู่ข้างหน้าแล้ว หลับหลับไม่รู้เรื่องเดิม แผ่มือพันนับ นับนับ
เธอเอาฝั่งนี้นะ
ตับ ตับตับตับรีบมาแล้วขอน้อยออง ให้ไปเคลียร์กัน บี อันนี้เป็นจินนี่เธอบอกว่าเป็นจินนี่ เราเป็นจินนี่เราเป็นโรเซ่
มาเต้นก่อนลูก
เราเป็นจินนี่เราเป็นโรเซ่
เดี๋ยวจบเพลงก่อน
ทำเสียงให้เหมือนดูเกลือดูเกลือโอเคเราเป็นคนขับรถเพราะเราเป็นโรเซ่เราเป็นจินนี่หนูแบบนี้ซาดาดาดีเมโทเทซาดาดีซาดาดีดูมารวมกัน Let's go Let's go Let's yeah yeah
แล้วมาผา
เต้นท่าใหม่ก็ได้ Let's
ใช่
go
จะลงไม้ มาผาแล้วมาผา
อันนี้เราสิเราเป็นจินนี่ ดูแล้วนะดูแล้วโอเคจะสา outside อยากเป็นจินนี่อ่ะ จินนี่ เราลงคาถา แล้วมาผาแล้วมาผา Let's go
แล้วพอแล้วผา
อันนี้เขาต้องทำท่าแบบโยนทิ้ง
I Q C
Go.